ถอดรองเท้านะมันมันไม่สะดวก เอาอะไรดิ กลัว กลัวตก สูงไหมมองจากข้างบนลงจับจับเชือกกันไหมโอเค เฮ้ยดูดูแขกหน่อย จับจับเชือกกันไหมโอเค เอ้ย โนขึ้นโนลูก เฮ้ยดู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 จับหูจับหูช้างไว้เออ เออ ไปหาแม่ค่ายก่อนเด้อเดี๋ยวมา ไปบ่ ไปหาคุณไหม ไปหาพี่อุด เฮ้ย เฮ้ย เอาหูโซ่ไปไหนวะ
โอ้ย
ระทึก
โอ้
เอาละฮะตูดไปข้างหน้าครับ โซ่บอกอะไรขี่หลัง
โอ้ย
ระทึก ระทึกอีกแล้วทำระทึกอีกแล้ว เสียวไหมครับเสียวไหมครับ หวัดเสียวไหม
โอ้ย
พอดีโยกเยกวะ
อย่าปล่อยมือนะครับ
โอ้โหเหลืออีกสองคนนะครับ อันนี้ชื่อชื่ออะไรนะ
น้องแพมครับ
น้องแพม น้องแพมเป็นไงบ้างความรู้สึก
น้องนก
กลัว กลัวตกสูงไหมมองจากข้างบนลงมาข้างล่าง สูงนะฮะ เหลืออีกสองคนยังไม่ได้ขึ้นนะครับ นี่โนโน โน โนโน โนอะไรนี่อ่ะโนบอก โนโนเขิน หมายถึงควานหรืออะไร เนี่ย
ไอ้เหี้ยพ่อ
อีปอยดีนะป๋อ
เดี๋ยวต้องทำหน้าตาเลยครับ
โอ้ย
ป๋อโดนเอาไหมป๋อ เอาอยู่ไหมป๋อ เดี๋ยวเหยียบโทรศัพท์มาฝั่งนี้ รู้สึกว่ามันจะกิน
ของปอม โมบินา โมบินาก ำลังกาย ไป กิน
นี่ เป็นไงดูดูดูแขนข้างบนเออ แขกหงายท้องนะบางบางคนอ่ะ
โอ้ย
บางคนเขาขี่ไม่เป็นเขาหงายลงไปจริงๆนะ เออ
โอ้ย
ผมนึกว่าเดียถ่ายให้อืม เอาโซ่ไม่ขี่เหรอ
โอ้ย
ระทึก
ดูมันดิดูมันดิ
โอ้ย
ดูมันดูมัน
ยกเยกใช่ไหม นี่แหละครับช้าง ไม่ไม่ไม่ไปไปฝั่งนู้นไปหาอุ้มบุญไป หาอุ้มบุญแล้วก็เดินกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวน้องบอกไม่ไหวใจจะวายแล้ว เก่ง เกรงนะครับเกรง ดูตุ่นโน คือ feel มันต่างกันนะครับคนที่ไม่เคยขี่ ขึ้นขึ้นไปนี่กลัวเลยครับ กลัวเลยนะ ตัวเองเออเดี๋ยวเขาเดินกลับ มันจะหาวะล่ะ อยากจะเอาเอากลับขึ้นสัน เอามามามาดึงมาสัน คือดีวะ ป้าเฮ้า นี่นี่หนูมาถ่ายข้างหน้าเนี่ยมันสวยเพราะว่ามันโดนแดดเลย วิ่งถ่ายเอาเลย สองรอบก็สองรอบ เอาละครับ โอ้ยบริการทุกระดับประทับใจ เออที่หลังใครจะขี่ถอดรองเท้านะมันมันไม่สะดวก เอาอะไรดิตายแล้วมาทีนี้
เตะกันอีก
เอา
วัยรุ่นเตะกัน
ไอ้ตัวนี้ก็มันบูขี่
อ่า
มาขี่แล้ว
ตัวไหน ตัวนี้เป็นขี้ยากกับบุญกุมบุญนี่ เออชื่นชื่นเอ้ยชื่นเอ้ย เออ ตอนนี้เริ่มเริ่มอาการเป็นไงบ้าง ชินยังชินยัง ชินแล้วนะครับตอนแรกมันจะ มันเอ็นซ้ายเอ็นเอ็นขวานะครับโอ้โหนี่เกาะแน่นเลยครับมือ จับแน่นเลย <laughs> ย่านนก
เราเดินมาเจอ ปัญญาโยนแล้วนะ
อืม เออ
ขี่ไหมขี่ไหมครับ
ขี่ไหม ตัวนี้ แลนดีก็มูนี่ ตัวตระกูลถั่วพืชตระกูลถั่ว อัดเดี๋ยวบ่อัดเดี๋ยวบ่ ไปไล่ไปไล่ อ้าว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  เออโมเมนโมเมน ดูครับเดียครับ อืม เกิดมาเคยนั่งช้างไหมครับ ไม่เคยครั้งแรก ได้ขี่ชื่นใจกับพี่เดีย แล้ว น้องก้าวนะครับ เคยนั่งช้างไหมครับ ไม่เคยได้ขี่กับ นาโนโอ้ดีแหละดีแหละ นาโนกับเอ่อน้องน้องป๋อ น้องป๋อสุดหล่อ โสดด้วยเย้ โอ้เดี๋ยวมาโสดมาต้องเอากันห้อง
ขึ้นมาเอาสุดออกมาจาก
เจ้ามีเมียแล้ว ว้าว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 เราจะมีเมียแล้ว
เนี่ยบ่ว่าหยังตัว
เดี๋ยว แล้วมือเจ้าก็เป็นแม่ยิ่งแล้วมือเจ้าเป็นผู้ชาย งงไปเบิด
แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์
เหมือนแต่เมียสั่ง
ป้ากันใจขี้เรียนที่เรื่อง
แหมขี่ท้ายคลิปอยู่นะครับ
เอาอุ้มนอนลงนอนลงสิขี้แล้วเออเออเออ
เออ วางทางเฉยๆแหละ
โคตรทางป่าไหม
โอ้ยชนชนชน ให้บัวมานำนะ ฮะ ใช่ไม่มีกลัวมีตัง ช้างก็รู้นะครับว่ามีนักท่องเที่ยวขี่ พูดจากันไม่ค่อยจะฟังหรอก เออ เราจะไปกระโชกโคกห้าก็ไม่ได้นะ เพราะว่า
คุณนายกับสาวอุ้มนะคะ
เขาจะ
ไปทางไหน
แบบหมุนตัวไวนะ นักท่องเที่ยวไม่รู้จังหวะเลยอาจจะสามารถตกได้นะครับตกได้ ตุปุอยู่ อย่างนี้ อย่างนี้ อะไรนี่
เป็นมองงงเงง
ฮะ อะไรตัวนี้คือมันงอมันแงงอยู่นี่เอ้า
เอามา
จะไปซ้ายทีขวาที
ทำไมไม่จูงไม้ลามอ่ะ
เอาเดี๋ยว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 ลงก่อน
เอาโพสโพสท่าน้อยโพสท่าน้อย
เออนอนลงนอนลงเอา อุ้มนอนละ
นอนลง โพสท่าน้อย ท่าน้อย
ตังตัง ไม่กล้ามานะ พบกันแต่ไหน
เอาละครับเอาละครับ
คอยไปเด้อ
ตัง รักกันลูกรักกันมีตัง
เอาละครับ
ตังรักนี่ด้วย
เออ โอ้
เออเหยียบ
อ้าว
นั่งลง
ลงมาฮึบ
อุ้มนั่ง
โอเค ขารู้ตัวเลยว่าขาเนี่ยเกร็งมากครับ เออ เดี๋ยวน้องน้องกางเกงขายาวขึ้นชื่อนะครับ
จับดีนอนลง นอนลงนี่
เออ น้องน้องนั่นน่ะน้องอะไรที่ใส่แว่นอ่ะขึ้นขึ้นตัวนี้
นอนลง นอนลง นอนลง
ดูน้องดูตามองแรงมาก
นอนลง
ตามองแรงมากดู
นอนลง
นอนลงนอนลงลูก
นอนลง ไหนไหม
เออ เอ้ยเฮ้ยตุดตัวกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีกันแล้วสองตัวเนี่ยเฮ้ย นะฮะเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปก็จะเป็นอีกสองชุดนะครับ สวัสดีครับ